ตัว ADAS ของเราจะเป็นตัวใหม่ที่ทำมาที่ตัวอื่นจะไม่มีนะพี่ ถ้าสมมติรถมันเบรกอยู่ที่ศูนย์ ถ้าคันหน้ามันเบรก คันหน้าเบรกอยู่ที่ศูนย์ปุ๊บ เราเบรก ถ้าเป็นถ้าเราไม่ได้ใช้ออโต้โฮสองวิ เราต้องแตะเบรก ไม่งั้นรถเราจะไหล
พอขับแล้วปุ๊บก็รู้สึกปลอดภัยครับ รู้สึกอ่าระบบ ADAS ใช้ได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมเซลดีม
ครับสวัสดีครับผมเซลล์ผุยนะครับ
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวระบบ ADAS กับ Auto Hold นะครับใน All New Isuzu Mu X นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยครับผม
อ่าครับเริ่มกันเลยนะครับ ทดลองขับได้เลยอ่าครับผม
อย่างแรกนะครับคือตัว ADAS ของเราจะเป็นตัวใหม่ที่ทำมาที่ตัวอื่นจะไม่มีนะพี่ก็คือจะล็อกความเร็วตามคันหน้าได้
ครับ อ่าอัน อ่าอันนี้สมมติว่าพี่เริ่มขับเลย ก็คือเริ่มต้นขับเลยออกตัวเลยนะครับ
อ่าครับผม ครับผมอ่าพี่ออกตัวไปได้เลย
ตัวนี้คืออ่าจะจะให้พี่ล็อกความเร็วที่เท่าไหร่
อ่าพี่กดล็อกความเร็วที่ฝั่งขวาพี่
อ่า อ่า โอเคล็อกความเร็วนะครับ
ครับผมโอเค จากนั้นเสร็จพี่ล็อกความเร็วก็คือกะระยะของคันหน้ามันจะกะได้สามระยะ
ครับ
สามระยะก็คือตรงฝั่งซ้ายจะเลือกกดปรับระยะได้ก็คือใกล้กลางไกล อันนี้เดี๋ยวเราลองสักระยะหนึ่งก่อนก็ได้พี่
อ่าครับ
ก็คือให้คันคันหน้ารถ อ่าพี่กะระยะตามคันหน้ารถ คันหน้ารถเราต้องขับให้เร็วกว่าคันหน้ารถพี่ ใช่สมมติคันหน้ารถขับสักหกสิบหรือว่าสักสี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ยอ่า
อ่าสมมติว่าพี่พี่อยากได้สักห้าสิบได้นะ
ได้เหมือนกันพี่อ่าล็อก
อ่าโอเค
พี่ล็อกความเร็วตามคันหน้าได้เลย พี่กดเซตลบ
อ่าครับ
ครับผม ก็คือมันจะล็อกความเร็วตามคันหน้า แล้วมันก็จะมีไมค์บอก
อ่าพี่ล็อกที่ห้าสิบนะครับ
ครับ
อันนี้พี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งละ
เห็นไหมพี่ มันก็จะไปตามคันหน้า
อ่า
ถ้าสมมติคันหน้าเร่งไปเท่าไหร่ มันก็จะตามคันหน้าไป แล้วถ้าคันหน้าเบรก เราก็จะเบรกตามไปด้วยพี่
ระยะระยะประมาณเท่าไหร่นะ
ระยะตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้อันนี้ความเร็วใช่ครับใช่ครับ
อ่า มันจะขึ้นอยู่กับว่าเรากะระยะใกล้กลางไกลพี่ใช่
อ๋ออันนี้คือเราสมมติว่าเราตั้งระยะไว้มีสามระยะก็คือลดลดความเร็วก็คือจะวิ่งตามคันหน้า
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้พี่กะเป็นระยะที่ไกลที่สุดอ่าความเร็วมันก็จะห่าง
อ่าตอน อ่าอ่าที่ประมาณ อ่าครับตอนนี้ก็คือไล่ไล่ละคือพี่ตั้งไว้ห้าสิบอ่าตอนนี้ห้าสิบแล้วน่าจะห่างประมาณสิบเมตรเนาะ
อยู่ประมาณ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับประมาณนี้
อ่าประมาณสิบเมตรได้อ่า
เราก็สามารถเร่งได้ด้วย หรือว่าถ้าคันหน้าเร่งปุ๊บ มันก็จะเร่งตามคันหน้าเลย
อ่าโอ
แล้วก็พอคันหน้าเบรก เดี๋ยวมันจะเบรกอัตโนมัติเลย โดยพี่ไม่ต้องใช้เท้า
ว้าว อ่าโอเค
บังคับเลย พี่บังคับแค่พวงมาลัยอย่างเดียว
อ่า อันนี้คือเครื่องยนต์มันเริ่มอ่าโอเคเครื่องยนต์เริ่มเบรกเองแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคเนี่ยอ่าคันหน้าอ่าคันหน้าเบรก
เนี่ยครับ เราก็จะเบรกตาม
อ๋อความเร็วมันจะเบรกอย่างนี้อ่า
ใช่ครับ แต่ถ้าสมมุติคันหน้าเบรกจนถึงศูนย์กิโล อ่า จนถึงศูนย์ เราจะมีเวลาให้สองวิพี่ในการแตะเบรก
อ๋อ
ถ้าเราไม่แตะเบรกปุ๊บ ระบบมันจะตัดการทำงาน
ครับอันนี้อันนี้นิดนึงสมมุติว่าพี่พี่ล็อกความเร็วไว้ที่ที่ห้าสิบอ่ะ
ครับผม ครับ
พี่พี่ตอนนี้พี่เหยียบเบรกแล้วพี่จะกลับมายังไงอีก
พี่เหยียบเบรกไปแล้ว
อ่าใช่ครับคือคือพี่จะกลับมาที่
อ่า ถ้าพี่เหยียบเบรกไปแล้วมันจะ cancel มันจะ cancel ออกตัดระบบทิ้งทันทีก็คือ
อ่าครับ แต่ อ่าแต่ถ้าเกิดพี่อยากกลับมาที่ล็อกความเร็วเหมือนเดิมพี่ทำได้ไหมคือ
ได้ครับ
คือโดยโดยกดปุ่มไหน
โดยการที่พี่กด อ่า
อ่า
ปุ่มปุ่มรีซูมตรงนี้
อ่าโอเคอ่าพี่กดแล้วนะครับโอ้โอเคมาแล้วครับมาแล้ว
ครับผม
อ่าล็อกละล็อกละ
ถ้ากดปุ่มรีซูมจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าสมมติพี่จะเซตใหม่ให้พี่กดเหยียบคันเร่งแล้วก็เซต
อ่าใช่ครับเริ่มเริ่ม อ๋อเซตใหม่ได้เลยก็คือณณตอนนี้คือพี่ความเร็วที่ห้าสิบอ่าพี่ตามคันหน้าละ
ลบใหม่ได้เลยครับผม ใช่ครับ อ่าในส่วนของออโต้โฮเนี่ยพี่
ตัว
ตะกี้ที่ผมอธิบายไปนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าสมมติรถมันเบรกอยู่ที่ศูนย์ อ่า ที่พี่ล็อกระบบ ADAS อะพี่ ถ้าคันหน้ามันเบรก คันหน้าเบรกอยู่ที่ศูนย์ปุ๊บ เราเบรก ถ้าเป็น ถ้าเราไม่ได้ใช้ออโต้โฮสองวิ เราต้องแตะเบรก ไม่งั้นรถเราจะไหล พี่สามารถใช้ร่วมกับ
อ๋อใช้ร่วมกับระบบ
ระบบ ล็อกความเร็ว
อ่าล็อกความเร็วหรือว่า เอดาได้เลย
ได้ด้วย ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็ ตัวปุ่มออโต้โฮเนี้ย
ครับ
มันสามารถช่วยตอนพี่ไปติดไฟแดงได้ด้วยนะ
อ๋อครับ
ใช่ สมมติพี่ขับไปพี่ไม่ได้ใช้ระบบ ADAS อ่ะ พี่ล็อกความเร็วตามปกติทั่วไป หรือพี่ขับปกติทั่วไปเลย พ่ไปติดไฟแดงปุ๊บ
ตรงีนี้
เบรกมือไฟฟ้าทำงานทันที
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลองอ่าตัวอะไรนะ เอ ดา อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับเต็มที่เลยพี่
น่าจะ
เป็นไงบ้างครับพี่
อ่าครับก็พอขับแล้วปุ๊บก็รู้สึกปลอดภัยครับรู้สึกอ่าระบบ เอ ดา ใช้ได้นะครับมันเบรกได้จริง
ครับผมก็
มันใช้งานได้จริง
ระบบตัวนี้นะครับ มันเป็นระบบใหม่ที่ใช้งานได้จริง
ครับ
จะอยู่ใน All New Isuzu Mu X ตัว Ultimate เท่านั้นพี่ ใช่ครับ
ครับ
ที่จะมีระบบ ADAS
ครับ
ก็คือระบบความปลอดภัย อ่า เรานำมามากกว่าตัวอื่นเลย แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้ในทุกที่
ครับ
เลย จะเป็นทางไกลหรือว่าในเมืองก็ได้หมดเลย
ถ้าพี่สนใจทดลองขับอะครับพี่ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับผมก็เข้ามาที่โชว์รูมได้เลยพี่จะโทรนัดจองก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาที่โชว์รูมเลยก็ได้ครับผมเปิดทำการนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นของทุกวันเลยครับพี่ ถ้าใครสนใจมาทดลองนะครับ ก็เชิญเข้ามาทดลองที่โชว์รูมได้เลยครับผมก็เดี๋ยวเรามีรีวิวอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะ ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ